สวัสดีค่ะเพื่อนๆทางบ้าน กลับมาพบกับวิและ YouTube ช่องหลังบ้านชากาแฟกันอีกแล้วนะคะเพื่อนๆ วันนี้วิก็มีเมนูเครื่องดื่มสร้างรายได้สร้างอาชีพมาแบ่งปันเพื่อนๆกันอีกแล้วนะคะ ยังคงอยู่กับซีรีส์เทศกาลกินเจนี้วิจะพาเพื่อนๆทำเมนูเฉาก๊วยนมสดบราวน์ชูการ์สูตรเจนะคะ ก่อนที่จะไปลงมือทำวิฝากเพื่อนๆกดติดตาม YouTube ช่องหลังบ้านชากาแฟ และเพจสอนสูตรเครื่องดื่มทำเงินได้ที่บ้าน ฝากกดไลค์กดแชร์ให้วิด้วยนะคะ มาดูวัตถุดิบพร้อมๆกันเลยค่ะ เฉาก๊วยนมสดบราวน์ชูการ์นะคะเพื่อนๆ วัตถุดิบหลักเลยก็จะมีน้ำบราวน์ชูการ์นะคะ บราวน์ชูการ์วิใช้ยี่ห้อติ่งฟงค่ะเพื่อนๆ ตามด้วยเฉาก๊วยนะคะ ตามด้วยน้ำตาลทรายแดงหรือว่าน้ำตาลอ้อยค่ะเพื่อนๆ ตามด้วยนมถั่วเหลืองดีน่ากาบ้าจมูกข้าวญี่ปุ่นสูตรเจนะคะ แก้ว ยี่สิบสอง ออนค่ะ ไปชมวิธีทำกันเลยค่ะเพื่อนๆ นมดีน่ากาบ้าอัตราส่วนที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิลิตร นะคะเพื่อนๆ สูตรนี้จะเป็นสูตรกลมกล่อมนะคะเพื่อนๆ จะหอมนมดีน่าจมูกข้าวญี่ปุ่นแล้วก็บราวน์ชูการ์นะคะแล้วผสมผสานกับไอ้น้ำตาลทรายแดงนะคะ จะเป็นสูตรที่อร่อยลงตัวมากเลยค่ะเพื่อนๆ หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิลิตร นะคะ นมดีน่าเทลงไปเลย เทลงไปเลยค่ะ บราวน์ชูการ์วิใช้อยู่ที่ สามสิบ มิลลิลิตร ค่ะเพื่อนๆ ความหวานเพื่อนๆสามารถปรับเพิ่มลดได้นะคะ เพราะว่าน้ำบราวน์เขามีความหวานอยู่แล้วนะคะ แล้วก็นมดีน่ากาบ้าจมูกข้าวญี่ปุ่นสูตรเจของเราเนี่ยมีความหวานอยู่ในตัวอยู่แล้วนะคะเพื่อนๆ เพราะฉะนั้น ความหวานเพื่อนๆก็ปรับได้ตามชอบนะคะ ตักบราวน์ชูการ์ลงไปที่นมดีน่านะคะเพื่อนๆ ยี่สิบ มิลลิลิตร นะคะ เทลงไปเลยค่ะ ที่เหลือนะคะ เราจะเอาไว้แต่งขอบแก้วนะคะเพื่อนๆ วิจะคนส่วนผสมด้วยการตีฟองนมนะคะเพื่อนๆ พักไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวไปทำขั้นตอนต่อไปกันเลยค่ะ จะราดบราวน์ชูการ์ลงไปที่ขอบแก้วนะคะ บราวน์ชูการ์ที่เหลือนะคะ
마지막 밤이 기억나 우리 헤어졌던 수요일 밤이 기억나지 않게
เกลี่ยทำเป็นลายให้สวยงามนะคะเพื่อนๆ เครื่องดื่มเจทำได้ง่ายๆไม่ยุ่งยากนะคะ แถมอร่อยด้วยนะคะเพื่อนๆโอเคนะคะเดี๋ยววิจะไปตักน้ำแข็งใส่ให้เต็มแก้วเลยนะคะเพื่อนๆคนนิดนึงนะคะส่วนผสม พอละค่ะเทนมสดบราวน์ชูการ์ลงไปเลยค่ะเพื่อนๆ สูตรอร่อยนะคะ มีเมนูเจต้อนรับลูกค้าอร่อยหลากหลายเมนูกันเลยนะคะเพื่อนๆ ปิดฝากันเลยค่ะเพื่อนๆ เฉาก๊วยใส่ได้ตามชอบเลยนะคะ ใส่ลงไปสองช้อน โอเคค่ะ ตามด้วยน้ำตาลทรายแดงหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ เทลงไปด้านบนเลยค่ะ เนี่ย ตักราดลงไปด้านบนได้เลยนะคะเพื่อนๆ เฉาก๊วยนมสดบราวน์ชูการ์สูตรเจนะคะ อ่า เพื่อนๆที่รักสุขภาพนะคะ ลูกค้าที่รักสุขภาพสามารถทานได้เลยนะคะเพื่อนๆ ดีต่อสุขภาพด้วยนะคะ สูตรนี้ เฉาก๊วยนมสดบราวน์ชูการ์สูตรเจนะคะเพื่อนๆ ได้แล้วนะคะเพื่อนๆเนี่ยเมนูเฉาก๊วยนมสดบราวน์ชูการ์สูตรเจนะคะทำได้ง่ายๆไม่ยุ่งยากนะคะเพื่อนๆเทศกาลเจปีนี้รับรองว่ามีเมนูเครื่องดื่มสูตรเจอร่อยๆไว้ต้อนรับลูกค้าหลากหลายเมนูเลยนะคะเพื่อนๆได้แล้วค่ะเมนูเฉาก๊วยนมสดบราวน์ชูการ์สูตรเจนะคะเพื่อนๆกินเจอิ่มบุญอิ่มใจนะคะเมนูเครื่องดื่มเจทำได้ง่ายๆไม่ยุ่งยากนะคะเพื่อนๆเพื่อนๆก็ลองนำไปปรับใช้กันดูนะคะวินำมาแบ่งปันเพื่อเป็นแนวทางในการนำไปสร้างอาชีพหรือว่านำไปต่อยอดให้กับเพื่อนๆนะคะวิหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะคะฝากเพื่อนๆกดติดตาม YouTube ช่องหลังบ้านชากาแฟและเพจสอนสูตรเครื่องดื่มทำเงินได้ที่บ้านฝากกดไลค์กดแชร์ให้วิด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะเพื่อนๆ
기억나지 않게 조금은 서툴렀던 그래서.